สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่เขาพักทุกท่าน เคยไหมครับ ที่เราเชื่อว่าหมูบางส่วนบำรุง แต่ความจริงมันอาจเป็นระเบิดคอเลสเตอรอลหรือคลังสารพิษที่ทำร้ายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว ในฐานะหมอที่เห็นคนไข้มานานกว่า สี่สิบ ปี ผมเคยเห็นการกินผิดๆเกือบฆ่าชีวิต ลุงสมคิด ด้วยหัวใจวาย นี่คือความจริงที่ไม่มีใครอยากบอก ในวิดีโอนี้ผมจะเปิดเผย หก ส่วนอันตรายของหมู พร้อมวิธีป้องกันง่ายๆ และส่วนสุดท้ายสำคัญที่สุดอาจช่วยชีวิตคุณได้เลย ก่อนไปใครเคยเจอแบบนี้ ถ้าใช่เลยพิมพ์เข้าใจเลยครับหมอนะครับ หก ส่วนอันตรายที่สุดของหมูที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษ ส่วนที่ หนึ่ง สมองหมู สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ที่เขาพักทุกท่าน เรามาดูส่วนแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือสมองหมูครับ เมนูโปรดที่หลายคนเชื่อว่ากินแล้วบำรุงสมอง ช่วยให้ลูกหลานเรียนเก่ง หรือช่วยให้ผู้ใหญ่ความจำดีขึ้น จริงไหมครับ หลายท่านอาจจะติดใจในความอร่อยและรสสัมผัสที่นุ่มลิ้น ละลายในปาก ไม่ว่าจะนำไปทำอะไรก็อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังความอร่อยนั้น คุณหมอขอเตือนเลยนะครับว่ามันซ่อนระเบิดคอเลสเตอรอลลูกใหญ่ไว้ สมองหมูเพียง หนึ่งร้อย กรัม มีคอเลสเตอรอลสูงถึง สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมครับ ตัวเลขนี้สูงกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันหลายเท่าตัวเลยนะครับ มันร้ายกาจกว่าการกินหมูสามชั้นพะโล้มันๆทั้งจานเสียอีกครับ สำหรับพวกเราวัย หกสิบ บวก ร่างกายไม่ได้จัดการไขมันเหล่านี้ได้ดีเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ การที่ไขมันไปสะสมมากๆจะทำให้เลือดหนืดขึ้น เส้นเลือดอุดตันง่ายขึ้น นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอาการปวดหัว เวียนหัวง่าย ความดันขึ้นบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งโรคที่น่ากลัวอย่างความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงหลอดเลือดแดงแข็งตัว สโตรก หรือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ซึ่งอาจมีส่วนมาจากการบำรุงผิดๆนี่แหละครับ นอกจากนี้ส่วนพิวรินที่สูงก็เป็นอีกสาเหตุให้เพื่อนๆที่เป็นเกาปวดข้อได้ง่ายนะครับ บางท่านอาจกังวลเรื่องโลหะหนัก อันนั้นไม่ต้องตกใจมากครับ ถ้าซื้อจากแหล่งที่ได้มาตรฐาน โอกาสที่จะเจอโลหะหนักในระดับอันตรายนั้นมีน้อยมากครับ คุณหมอหลายท่านแนะนำให้ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดหลีกเลี่ยงเมนูนี้ให้ไกลที่สุดครับ คุณหมอเคยมีคนไข้ชื่อป้ามาลีครับ แกเชื่อมาตลอดว่ากินสมองหมูแล้วความจำดี เลยกินบ่อยๆ แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดอาการแน่นหน้าอก ใจสั่น หมอตรวจเจอไขมันอุดตันในเส้นเลือดสูงมาก โชคดีที่มาทันและได้รับการรักษา ตอนนี้ป้ามาลีหันมาดูแลอาหารการกินอย่างจริงจัง ก็ไม่มีอาการน่าเป็นห่วงแล้วครับ ดังนั้นสมองหมูอร่อยได้ครับ แต่อย่ากินบ่อย และไม่ควรถือว่าเป็นของบำรุงนะครับ จำไว้เลยนะครับ กินแค่พอหายอยาก เช่น เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชิ้นเล็กๆก็พอแล้ว การบำรุงสมองที่แท้จริง คือการกินอาหารครบ ห้า หมู่ พักผ่อนให้พอ และออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ช่วยให้สมองเราแข็งแรงและแจ่มใสได้ยาวนานนะครับ ใครเพิ่งรู้เรื่องนี้เป็นครั้งแรกลองพิมพ์คำว่า ว้าว ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ คุณหมออยากรู้ว่ามีเพื่อนๆหลายท่านเลยใช่ไหม ที่เพิ่งทราบเรื่องนี้ ส่วนที่ สอง ตับหมู อาหารอย่างตับหมูผัดหวาน หรือต้มเลือดหมูใส่ตับหมู เป็นอาหารยอดนิยมที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อเลือดและสายตาจริงไหม ตับหมูมีประโยชน์จริงๆอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก นอกจากนี้ยังมีวิตามิน เอ ซึ่งดีต่อสายตาอย่างมาก แต่ในทางกลับกัน พ่อแม่และปู่ย่าตายายมองว่าร่างกายของหมูทั้งหมดเป็นเหมือนโรงงานล้างพิษ หากหมูกินอาหาร หรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนโลหะหนัก เช่น แคดเมียมและตะกั่ว หรือได้รับยาปฏิชีวนะ หลายชนิด สารเหล่านี้อาจสะสมในตับมากกว่าส่วนอื่นๆ ของร่างกาย ตับหมูยังมีคอเลสเตอรอลสูงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม การบริโภคมากเกินไป อาจส่งผลต่อระบบหัวใจ และหลอดเลือด เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน และการสะสมของสารพิษเหล่านี้ ในร่างกายอาจส่งผลกระทบต่อไตและอวัยวะอื่นๆได้ง่าย ที่สำคัญที่สุดคือ วิตามิน เอ เป็นพิษ แม้ว่าตับหมูจะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ แต่การรับประทานมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ ปวดกระดูก และแม้กระทั่งตับทำงานผิดปกติได้ คุณหมอเคยพบคุณลำดวน เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต พออายุมากขึ้น เธอเริ่มหน้าซีดและวิงเวียน ลูกหลานมักจะให้ตับหมูของเธอกิน โดยหวังว่าจะช่วยบำรุงเลือด แต่อาการปวดหัว และวิงเวียนศีรษะของคุณลำดวนกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการตรวจอย่างละเอียด คุณหมอพบว่าเธอได้รับวิตามินเอเกินขนาดจนเกือบเป็นพิษ โชคดีที่เธอรีบเปลี่ยนพฤติกรรมการกินทันที ผลการตรวจอาหารหลายครั้งแสดงให้เห็นว่า ปริมาณโลหะหนักในตับหมูบางชนิดสูงกว่าเนื้อแดงทั่วไป แล้วตับหมูปลอดภัยหรือไม่ ไม่ตับหมูปลอดภัย แต่โปรดจำสามข้อต่อไปนี้ หนึ่ง ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้น เลือกจากร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่สะอาด และผ่านการรับรอง สอง ควบคุมปริมาณ ผู้ใหญ่ไม่ควรบริโภคเกิน หนึ่งร้อย กรัมต่อสัปดาห์ รับประทานให้เพียงพอ ไม่มากเกินไป ประการที่สาม ล้างและปรุงให้สุก เมื่อซื้อให้สังเกตที่ผิวของตับ หากมีก้อนแข็งๆสีขาว หรือจุดผิดปกติอย่าซื้อ เพราะอาจเป็นตับของหมูที่เป็นโรค ควรรับประทานแต่พอประมาณ ตับหมูเป็นแหล่งโภชนาการที่ดี หากใครมีวิธีทำความสะอาดตับหมูอย่างละเอียดกว่านี้ โปรดแบ่งปันดิฉันยินดีรับฟังเคล็ดลับเพิ่มเติม ส่วนที่สาม ไตหมู เซียงจี เมนูนี้เป็นที่นิยมมากในร้านบาร์บีคิวใช่ไหม หลายคนโดยเฉพาะผู้ชาย เชื่อว่าการกินไตหมูจะช่วยบำรุงไตเพิ่มพลัง และช่วยให้ร่างกาย อิ่มเอม เนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบเคี้ยวหนึบของไตหมู ไม่ว่าจะย่างหรือผัดก็มีรสชาติเฉพาะตัวที่หลายคนชื่นชอบ อย่างไรก็ตามในทางการแพทย์สมัยใหม่ ผมขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง หน้าที่หลักของไตหมูคือการกรองของเสียออกจากเลือด ดังนั้นจึงอาจสะสมโลหะหนักบางชนิด โดยเฉพาะแคดเมียม งานวิจัยพบว่าไตหมูบางชนิดมีปริมาณแคดเมียมสูงกว่าเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อหลายเท่า ไตหมูยังมีคอเลสเตอรอลและพิวรีนสูง ซึ่งไม่ดีต่อผู้ที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงหรือเป็นโรคเกาต์เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะไวต่อปัจจัยเหล่านี้มากขึ้น โลหะหนักที่สะสมในไตสามารถทำลายไตและส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ได้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยิ่งอันตรายกว่านั้นซ่อนลึกอยู่ในไตหมูคือต่อมหมวกไตต่อมรูปสามเหลี่ยมเล็กๆเหล่านี้ตั้งอยู่บนไตเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนอะดรีนาลีนที่มีฤทธิ์แรงน่าแปลกที่พวกมันทนความร้อนได้ดีเยี่ยมแม้จะนำไปผัดต้มหรืออย่างก็ตาม หากเผลอกินส่วนเหล่านี้เข้าไปร่างกายจะเกิดพายุฮอร์โมนทันที อาการเหล่านี้อาจทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดปกติความดันโลหิตพุ่งสูงวิงเวียนศีรษะเหงื่อออกคลื่นไส้อาเจียนและชาตามแขนขา อาการเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงและอาจถึงขั้นเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันได้ด้วยระดับความอันตรายนี้หน่วยงานรัฐบาลจึงได้ห้ามมิให้มีการปล่อยสารปนเปื้อนจากต่อมหมวกไตออกสู่ตลาดโดยเด็ดขาด กฎหมายกำหนดให้โรงฆ่าสัตว์ต้องกำจัดต่อมหมวกไตออกให้หมด ผมเคยดูแลบุญมีเขาเชื่อว่าเพื่อนบ้านเชื่อว่าการกินงาจะช่วยบำรุงร่างกายเขาจึงซื้องามากินบ่อยๆวันหนึ่งหลังจากกินงาดำที่ซื้อจากตลาดเขาก็หัวใจเต้นเร็วและรู้สึกวิงเวียนโชคดีที่ลูกหลานพาเขาไปโรงพยาบาลทันเวลาคุณหมอสงสัยว่าเขาอาจมีการติดเชื้อที่ต่อมหมวกไตด้วย นี่คือเรื่องจริง แล้วเราควรกินนิ่วในไตอย่างไรดี แพทย์แนะนำให้ซื้อนิ่วในไตจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นเมื่อทำเองควรสังเกตอย่างระมัดระวัง หากมีเนื้อเยื่อสีเข้มหรือก้อนเนื้อแปลกๆติดอยู่ที่หัวไต ให้ขูดออกด้วยมีดอันที่จริงเราไม่ควรพึ่งพานิ่วในไตเพื่อบำรุงไต การรับประทานอาหารที่สมดุลและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นวิธีที่ดีที่สุด และยั่งยืนที่สุด อย่างไรก็ตาม หากทำความสะอาดและตรวจสอบอย่างถูกต้อง การรับประทานนิ่วในไตเป็นครั้งคราวเพื่อสนองความอยากอาหารถือเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ชอบกินนิ่วในไต ลองพิมพ์ฉันจะระมัดระวังมากขึ้น ในช่องแสดงความคิดเห็นแพทย์ต้องการให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยความเข้าใจ อาหารอย่างเช่นตับหมูผัดหวานหรือต้มเลือดหมูใส่ตับเป็นอาหารยอดนิยมที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อเลือดและสายตาจริงไหม ใช่แล้วตับหมูมีประโยชน์จริงๆอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก นอกจากนี้ยังมีวิตามิน เอ ซึ่งดีต่อสายตาอย่างมากในทางกลับกันพ่อแม่และปู่ย่าตายายมองว่าร่างกายหมูทั้งหมดเป็นเหมือนโรงงานล้างพิษหากหมูกินอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนโลหะหนักเช่นแคดเมียมและตะกั่ว หรือได้รับยาปฏิชีวนะจำนวนมากสารเหล่านี้อาจสะสมในตับมากกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายตับหมูยังมีคอเลสเตอรอลสูงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมการบริโภคมากเกินไปอาจส่งผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน และการสะสมของสารพิษเหล่านี้ในร่างกายอาจส่งผลกระทบต่อไตและอวัยวะอื่นๆได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญที่สุดคือวิตามิน เอ เป็นพิษแม้ว่าตับหมูจะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ แต่การบริโภคมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้ปวดกระดูกและอาจถึงขั้นตับทำงานผิดปกติได้ ครั้งหนึ่งคุณหมอได้พบกับคุณลำดวน เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมากทำงานหนักมาตลอดชีวิตพออายุมากขึ้นเธอก็เริ่มหน้าซีดและวิงเวียนลูกหลานมักจะให้ตับหมูของเธอกินโดยหวังว่าจะช่วยบำรุงเลือดแต่อาการปวดหัวและวิงเวียนศีรษะของคุณลำดวนกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากการตรวจอย่างละเอียดคุณหมอพบว่าเธอได้รับวิตามินเอเกินขนาด จนเกือบจะเป็นพิษโชคดีที่เธอรีบเปลี่ยนพฤติกรรมการกินทันทีผลการตรวจอาหารหลายครั้งแสดงให้เห็นว่าปริมาณโลหะหนักในตับหมูบางชนิดสูงกว่าเนื้อแดงทั่วไป แล้วตับหมูปลอดภัยหรือไม่ไม่ตับหมูปลอดภัยแต่จำไว้สามข้อนี้ หนึ่ง ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้น เลือกจากร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่สะอาดและได้มาตรฐาน สอง ควบคุมปริมาณผู้ใหญ่ไม่ควรบริโภคเกิน หนึ่งร้อย กรัมต่อสัปดาห์ รับประทานให้เพียงพอไม่มากเกินไป สาม ล้างและปรุงให้สุกเมื่อซื้อให้สังเกตผิวของตับหากมีก้อนแข็งๆขาวๆหรือจุดแปลกๆอย่าซื้อ ส่วนที่สี่ปอดหมูบางคนเชื่อว่าการต้มปอดหมูจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอบรรเทาอาการไอและขับเสมหะได้จริงหรือ มันก็เหมือนกับยาแก้ไอแบบธรรมชาติทั่วไปแต่บางคนก็คิดว่าปอดหมูเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกที่หมูสูดดมเข้าไปตลอดทั้งวันจริงหรือ อธิบายให้ฟังหน่อย หมูเป็นสัตว์ที่ชอบเอาจมูกถูพื้นอยู่ตลอดเวลานี่คือธรรมชาติของพวกมัน หากฟาร์มไม่สะอาดหรือมีฝุ่น ปอดของพวกมันอาจสูดดมสิ่งสกปรกเข้าไปแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกมันยังสูดดมแบคทีเรียเข้าไปด้วย หมูก็เหมือนกับมนุษย์ที่สามารถเป็นโรคปอดบวมหวัดหรือโรคทางเดินหายใจอื่นๆได้ ไวรัสและแบคทีเรียเหล่านี้สามารถแฝงตัวอยู่ในปอดก่อให้เกิดโรคได้ หากเราซื้อปอดหมูที่ติดเชื้อโรคเหล่านี้มาแม้ว่าเราจะนำกลับบ้านและต้มด้วยอุณหภูมิสูงพวกมันอาจไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยาได้หมดสำหรับผู้สูงอายุระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่แข็งแรงเท่าคนหนุ่มสาวและการสัมผัสกับแบคทีเรียเหล่านี้อาจทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและอาการรุนแรงมากขึ้น บางคนเคยรับประทานอาหารและมีอาการอาหารเป็นพิษท้องเสียหรือโรคอื่นๆที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งอาจเกิดจากปอดหมูที่ไม่ได้มาตรฐานหรือทำความสะอาดไม่ถูกต้องคุณหมอเล่าถึงคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณสรีนวลเธอชอบรับประทานปอดหมูต้มเมื่อมีอาการไอเพราะเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างไรก็ตาม ครั้งหนึ่งหลังจากรับประทานอาหารอาการไอของคุณสรีนวลแย่ลงและมีไข้สูงเธอต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คุณหมอวินิจฉัยว่าเธอติดเชื้อในปอด ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากการทำความสะอาดปอดหมูที่ไม่ถูกต้องในหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาปอดสัตว์ถูกห้ามจำหน่ายให้กับผู้บริโภคมานานแล้วเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสารพิษตกค้าง กระบวนการทำความสะอาดปอดหมูนั้นยากมากต้องสูบน้ำเข้าไปในหลอดลมและนวดซ้ำๆเพื่อไล่เลือดและสิ่งสกปรก ออกจากถุงลมจนปอดสะอาดและขาวหากปอดไม่ได้รับการทำความสะอาด อย่างถูกต้องเชื้อโรคจากภายนอกสามารถแทรกซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อปอดได้อย่างง่ายดาย แล้วเราสามารถกินปอดหมูได้ไหม ปอดหมูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หากปรุงอย่างถูกวิธี คุณหมอมีเคล็ดลับง่ายๆ สาม ข้อ หนึ่ง ซื้อจากแหล่งที่ถูกสุขลักษณะ เลือกซื้อจากร้านที่มีชื่อเสียง สอง ล้างให้สะอาด ซึ่งต้องใช้ความอดทนและทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง และ สาม ปรุงให้สะอาด คุณสามารถเพลิดเพลินกับอาหารจานนี้ได้เป็นครั้งคราว สาม คุณทางยาอาจมาจากความอบอุ่นของน้ำซุปที่ช่วยบรรเทาอาการระคายคอ มากกว่าจากปอดหมูเอง หากใครคิดว่าการทำความสะอาดปอดหมูเป็นเรื่องยากลองพิมพ์งานหนักดูนะครับคุณหมออยากรู้ว่ามีใครรู้สึกแบบเดียวกันบ้าง สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขาพักทุกท่าน เรามาถึงส่วนที่ห้ากันแล้วนะครับนั่นก็คือไส้ใหญ่หมูครับเมนูอย่างไส้พะโล้ไส้หมูทอดกระเทียมแค่คิดก็น้ำลายสอแล้วใช่ไหมครับนี่เป็นเมนูที่คนรักก็รักสุดหัวใจคนไม่ชอบก็แค่ได้กลิ่นก็ขมวดคิ้วแล้วด้วยรสสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์สันเคี้ยวหนึบหนับและมีกลิ่นหอมของไขมันแทรกอยู่ถือเป็นสุดยอดของอร่อยเลยทีเดียวครับแต่คุณหมอต้องขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะครับว่าหากไส้ใหญ่หมูถูกจัดการไม่สะอาดอันตรายด้านสุขอนามัยสูงที่สุดในบรรดาชิ้นส่วนทั้งหมดครับเพราะมันคือทางผ่านสุดท้ายของกากอาหารและอุจจาระข้างในจึงเต็มไปด้วยแบคทีเรียหลายชนิดเช่นอีโคไลและไข่พยาธิ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากหากในขั้นตอนการล้างทำกันอย่างลวกๆสิ่งสกปรกเหล่านี้ก็อาจจะยังคงตกค้างอยู่บนผนังลำไส้หากเรากินไส้หมูประเภทนี้ที่ปรุงไม่สุกดีเข้าไป อย่างเบาๆก็อาจจะอาเจียนท้องเสีย หรือถ้าอาการหนักก็อาจติดเชื้อพยาธิ มาสร้างบ้านอยู่ในร่างกายของเราได้เลยนะครับนอกจากปัญหาเรื่องเชื้อโรคแล้วไส้ใหญ่หมูยังมีไขมันคอเลสเตอรอลและพิวรีนสูงเช่นกันครับ ยิ่งนำไปปรุงแบบพะโล้หรือทอดก็ยิ่งเพิ่มปริมาณไขมันที่เราจะได้รับเข้าไปอีกซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวครับสำหรับพวกเราในวัย หกสิบ บวกนะครับระบบย่อยอาหารและภูมิคุ้มกันของเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาวแล้วการติดเชื้อหรือได้รับไขมันปริมาณมากอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้รุนแรงกว่าปกติครับคุณหมอเคยเห็นคนไข้ที่ท้องเสียรุนแรงหรือมีอาการอาหารเป็นพิษหลังจากกินเมนูไส้หมูที่ซื้อจากร้านที่ไม่ถูกสุขลักษณะมาแล้วครับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารยังย้ำว่าการล้างไส้หมูเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความอดทนและละเอียดอ่อนอย่างมากครับคุณหมอเองก็เคยมีคนไข้ชื่อคุณสมชายครับท่านชอบกินก๋อยจั๊บไส้หมูมากๆกินประจำแทบทุกวันแต่ช่วงหลังมานี้คุณสมชายท้องเสียง่ายปวดท้องบ่อยๆ จนต้องมาหาหมอคุณหมอสงสัยเรื่องอาหาร เลยลองแนะนำให้คุณสมชาย งดเมนูไส้หมูไปสักพัก ปรากฏว่าอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับดังนั้นไส้ใหญ่หมูกินได้ครับแต่มีสองเงื่อนไขสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับข้อแรกคือต้องสะอาดสุดๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยำเกลือ น้ำส้มสายชูหรือแป้งมัน พลิกกลับด้านในออกมาล้างเมือก และสิ่งสกปรก ออกให้หมดจดหลายๆ ครั้ง แล้วต้องปรุงให้สุกทั่วถึงด้วย นะครับ และข้อที่สอง คือกินในปริมาณที่พอเหมาะครับไม่ใช่กินทุกวันหรือกินครั้งละมากๆหากจะกินตามร้าน ให้เลือกร้านเก่าแก่ที่ไว้ใจได้เท่านั้นหรือถ้าทำเองที่บ้านก็ต้องอดทนล้างให้สะอาดจริงๆนะครับการนานๆกินทีพอให้หายอยากจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดครับ ใครคิดว่าการล้างไส้หมูเป็นศิลปะลองพิมพ์คำว่าสุดยอดฝีมือ มาหน่อยนะครับคุณหมออยากรู้ว่ามีเพื่อนๆท่านใดมีฝีมือในการล้างไส้หมูบ้าง ส่วนที่หกเนื้อคอหมูที่มีต่อมน้ำเหลืองปนเปื้อนเขตห้ามบริโภคเด็ดขาด สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่าน เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับส่วนนี้คุณหมอขอเตือนว่าสำคัญที่สุดและอันตรายที่สุดนั่นคือเนื้อคอหมูที่มีต่อมน้ำเหลืองปนเปื้อนครับนี่คือส่วนที่หน่วยงานของรัฐได้สั่งห้ามจำหน่ายอย่างเด็ดขาดเป็นเขตอันตรายที่พวกเราต้องรู้เท่าทันครับหลายท่านอาจมองว่ามันก็แค่เนื้อคอหมูที่มีมันแพรกสวยงามน่ากินใช่ไหมครับแต่คุณหมอขอบอกเลยว่าอย่ามองข้ามนะครับเพราะข้างในนั้นมีความลับดำมืดซ่อนอยู่มากมายครับเนื้อบริเวณคอหมูนี้อาจมีต่อมน้ำเหลืองครับซึ่งเปรียบเสมือนสถานีกำจัดขยะและเป็นด่านหน้าของภูมิคุ้มกันในร่างกายของสัตว์ครับเมื่อหมูป่วย หรือมีการอักเสบเชื้อโรคสารพิษหรือแม้กระทั่งหนองก็จะถูกดักจับและสะสมอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองเหล่านี้ครับ นอกจากนี้ฟาร์มหมูส่วนใหญ่ยังนิยมฉีดยาบริเวณคอนี้ด้วยครับ ทำให้ยาปฏิชีวนะต่างๆอาจตกค้างอยู่ในเนื้อเยื่อบริเวณนี้ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ แต่ที่ร้ายกาจยิ่งกว่านั้นก็คือต่อมไทรอยด์ครับมันเป็นต่อมเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้กับลำคอหมูมีฮอร์โมนไทรอยด์ที่เข้มข้นและมีที่รุนแรงอย่างยิ่งครับที่น่าตกใจคือมันทนความร้อนสูงมากไม่ว่าเราจะนำไปผัดทอดต้มหรือตุ๋นก็แทบจะไม่สามารถทำลายฮอร์โมนเหล่านี้ให้หมดไปได้เลยครับหากเราเผลอกินต่อมไทรอยด์เข้าไปแม้เพียงไม่กี่กรัม ก็เหมือนกับการฉีดฮอร์โมนแรงสูงเข้าสู่ร่างกายตัวเองทันทีครับสิ่งนี้จะทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดปกติอย่างรุนแรงปวดหัว นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเหงื่อออกท่วมตัวหรือในรายที่รุนแรงอาจถึงขั้นชักหรือหมดสติได้เลยนะครับ อาการเหล่านี้เกิดขึ้นเร็วมากและรุนแรงมากๆครับ เคยมีกรณีที่คนไข้เกิดภาวะพิษเป็นกลุ่มจากการกินต่อมไทรอยด์ปนเปื้อนมาแล้วจริงๆครับ สำหรับพวกเราผู้สูงอายุร่างกายจะตอบสนองต่อฮอร์โมนที่ผิดปกติได้รุนแรงกว่าคนหนุ่มสาวมากครับ และอาจจะกระตุ้นให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิตได้ง่ายขึ้น เช่นโรคหัวใจหรือความดันสูงยิ่งเป็นอันตรายมากๆครับ ด้วยความอันตรายระดับนี้หน่วยงานของรัฐจึงได้กำชับอย่างเข้มงวดว่าในกระบวนการชำแหละที่ถูกสุขลักษณะจะต้องเลาะเอาต่อมน้ำเหลืองและต่อมไทรอยด์บริเวณคอหมูออกไปให้หมดจดและกำจัดทิ้งเป็นขยะเท่านั้นครับห้ามนำมาขายเด็ดขาดนะครับคุณหมอเคยได้ยินเรื่องของคุณน้าปานีครับท่านชอบซื้อลูกชิ้นหมูราคา ถูกจากตลาดนัดที่ไม่มีแหล่งที่มาแน่นอน ไม่นานมานี้คุณน้าปานีเริ่มมีอาการใจสั่นผิดปกติ เหงื่อออกเยอะ นอนไม่หลับหลายคืน หลังจากคุณหมอตรวจละเอียด ก็พบว่าฮอร์โมนไทรอยด์ของท่านสูงผิดปกติมาก ซึ่งคุณหมอสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากการเผลอกินผลิตภัณฑ์ที่ปนเปื้อนต่อมไทรอยด์มาโดยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยายครับจำไว้เลยนะครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดจริงๆ อย่าเห็นแก่ของถูกเด็ดขาด เลือกซื้อเนื้อหมูจากซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้า หรือตลาดสดที่น่าเชื่อถือ มีมาตรฐานเท่านั้นครับ หลีกเลี่ยงการซื้อเนื้อบดหรือผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ไม่มีแหล่งที่มา และมีราคาถูกผิดปกติไปนะครับ เวลาซื้อเนื้อสดให้สังเกตดีๆนะครับ เนื้อหมูที่ดีต้องมีสีแดงสด สีชมพู และมีความมันวาว ถ้าเนื้อมีสีคล้ำ สีเทา เนื้อยุ่ยไม่แน่น โดยเฉพาะเมื่อหั่นดูแล้ว พบว่ามีเนื้อเยื่อ ลักษณะเป็นเม็ด หรือเป็นก้อนๆปนอยู่ โดยเฉพาะบริเวณคอให้เลี่ยงเลยนะครับ ใครคิดว่าข้อมูลนี้ช่วยชีวิตคุณได้จริงๆ โปรดพิมพ์คำว่าสำคัญมากครับหมอ มาหน่อยนะครับ คุณหมออยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องนี้จริงๆ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราครับ สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่เขาพรักทุกท่าน กลับมาที่เรื่องราวของลุงสมคิดในตอนต้นนะครับ วันนี้ท่านแข็งแรงและมีความสุขกับการกินอย่างเข้าใจ เพราะได้เรียนรู้และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองครับ หวังว่าจาก หก ส่วนอันตรายของหมูที่เราคุยกันไป ทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับว่า หมูไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเรารู้จักเลือกรู้จักกินถูกวิธี สุขภาพดีเริ่มต้นได้จากการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆที่โต๊ะอาหารนี่แหละครับ คุณหมอมีคำถามสำคัญหนึ่งข้อครับ หนึ่งคำมั่นสัญญาที่ท่านจะทำให้ตัวเอง หลังดูวิดีโอนี้จบคืออะไรครับ เช่น ฉันจะระวังเรื่องสมองหมูมากขึ้นค่ะ หรือผมจะเลือกซื้อเนื้อจากร้านประจำที่ไว้ใจได้เท่านั้นครับ โปรดแบ่งปันคำมั่นสัญญาของท่านในคอมเมนต์นะครับ เรามาเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์ และติดตามช่องเราเพื่อเข้าร่วมครอบครัวคนรักสุขภาพนะครับ อย่าลืมแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยครับ ขอบคุณครับ